เสียงกลองอยู่ไกลแล้วมา
ไฟยาไฟยาไฟยาโอ้โห
บ่เห็นหุ่งหรอก กล้องก็มัวจิ กล้องโคตรมัว ย่างอ้อมอยู่เดะ สามรอบเด้
ไฟยาไฟยาไฟยาโอ้โห ได้จังหอบแล้วเดี๋ยวนี้ สองหอบสองหอบ โอ้ยของที่ห้องแห้งได้สัตว์
ไปข้างๆเนี่ย
โอ้ มีแต่ผู้สุขมีแต่ผู้งามงาม สาวเมืองฟ้าเนาะคือว่าอะไร งาม ช่วยคิดพึ่งชาวไทยในคอยจะผู้หลังแล้วล่ะ ยังไปสู้สาวเยอะอยู่แต่ว่า เต้มาแทนเต้ มาแทนปัจจุบันนี้หมอลำปัจจุบันนี้ มาเลยนี่ก็ไปมาเถอะ โอ้ ผู้ฟัง จังหวะนันท่านผู้ฟัง ท่านน้ำยาวเลี้ยวลำเลือตีต่อคอพระยาพระเบาเตยบันเตยบันเตยบันเตยเลยตานั้นมันไป
เอาที่แหละมันจะงม
เออออกออกไปเก็บดอกไม้ค่อยเก็บเด้อ ป้าก็ได้น้อยกว่าคนเลยเดี๋ยวนี้ เอาละว่าคนน้อยๆก็ได้บ่ได้น้อยกับที่เล็กดอก โอ้ยเขาบอกคือแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลยแม่
เอามา ต้นกระแพงในปั๊มน้ำห้อนมาสู่งาพี่น้องเอ้ย งาเดี๋ยวนี้ออกหัวแต่ย่อม้วนเขาซื้อสวน งาเอาไว้ที่สีแม่ทางไอทางสีมือสีหน้าจะค่อยห้อน เออเดือนหกกินต้นกล้าเดือนห้าให้ว่านในเด้อฝ่ายดอนต่างคำฝ่ายดำก็ต่างแก้ว มานี่เมื่อฮอดบุญกฐินมาแล้วสุมามาเก็บฝ่าย
สวยๆนะคุณเน้น
ทั้งกบก็ว่าจะเฮ็ดสวนฝ่ายทั้งฝ่ายก็ว่าจะเฮ็ดผ้ากฐินพอได้แห่ เสียแห้งเด้อเสียแห้งห้า โอ้ย เท้าแต่เมื่อเนาะกันหน่อย ไก่กระลั่นคือเรือไก่ตะฟังเนาะกันหน่อย ดอกสะมั่งไก่จากต้นไก่เลี้ยวกับบ่หอม คิดที่ห้างให้ห้างแต่ทางเมื่อไทยผู้เด้อกันหน่อย คิดที่ไก่ก้าวที่ไก่ให้ไก่แต่ทางเมื่อบ้าน สองคนเฮาอย่าได้ห่างเจ้ากับคอยให้วางจ้อยเข้าใส่กันเด้อกันหน่อย ผู้อยู่ก็ให้มีใจผู้ไปก็ให้มีโซ่บุญลายยังสิพ่อ บุญพ่อยังสิจั่ว บุญพ่อเพนแม่พ่อฟ้ายังสิโอโค้งกับไปกันเด้อกันหน่อย ลาทางใหม่ลาเพิ่งฝ้ายผมว่าเดี๋ยวนี้กันเลย ลาทางใหม่ลาเพิ่งฝ้ายลาไม่เคยเก่งบ่กันเลย บุญลายจึงมาพ่อบุญเฮาพ่อจึงมาจั่วพี่น้องเอ้ยบุญเฮาหลายกระดอจึงมาพ่อพบกัน เด้อมานี่ มาพบพุ่มมักเขือ มาเห็นเกลือกบฝ้ายมาเห็นอายผู้โกเห็นแล้วสิต้าลาขอลาลงแล้ว
พอแล้วมั้ง
เอาเก็บเก็บเก็บอันนี้เก็บ เก็บแล้วก็ไปเสียที่เนี่ยที่โยกมา